เข้า Google Play จากนั้นไปค้นหา Easy Life Plus ครับ สัญลักษณ์ Easy Life Plus จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดติดตั้ง รอสักครู่ เมื่อติด ตั้งเสร็จให้เปิด ใช้งาน แล้วก็เห็นด้วยและดำเนินการต่อ จากนั้นกดยืนยัน และก็ ให้กดขณะใช้แอป ให้เลือกบันไดประเทศไทย กดบันทึกครับ ครับ ต่อไปจะมีปุ่ม ให้กด ลงทะเบียนด้วยมือถือครับ จากนั้นลงทะเบียนอย่างรวดเร็ว ครับ และให้ใส่เบอร์มือถือ ไม่แนะนำว่าไม่ต้องใส่ศูนย์เลขศูนย์นะครับ ในที่นี้ศูนย์หกสี่ ศูนย์สี่หก หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดไม่ต้องใส่เลขศูนย์ จากนั้นไอ้กดปุ่มรับรหัสยืนยันครับเดี๋ยวจะมี เอส เอ็ม เอส กลับมา ให้ใส่โค้ด เพื่อจะขอคำยืนยันครับ ครับ ตั้งรหัสผ่าน จากนั้นให้เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เปิดอัลบั้ม